สวัสดีครับเหล่าลูกหมีที่ชอบหนังสยองขวัญทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบรมูฟี่กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาว่ากันต่อด้วยเรื่องของการท่องเที่ยวที่จะกลายเป็นฝันร้ายสุดสยอง เรื่องราวของฝรั่งสองคนที่มาเที่ยวเมืองไทย แต่ดันไปเจอดีแบบเต็มๆจนเกือบไม่ได้กลับบ้าน ลองจินตนาการตามนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าของที่คุณคิดว่าเป็นแค่ของที่ระลึกแท้จริงแล้ว มันคือตั๋วเชิญผีมาขยี้ถึงตัวคุณ เรื่องราวเปิดมาที่จิมกับจูลี่ คู่รักชาวอังกฤษที่บินมาเที่ยวเมืองไทยปุ๊บ ก็เจอเข้ากับโกโก้ ไกด์หนุ่มที่เข้ามาเสนอตัวพาทัวร์ จูลี่เนี่ยดูจะตื่นตาตื่นใจกับศาลพระภูมิ บ้านหลังเล็กๆที่เห็นตามทางเป็นพิเศษ โกโก้ก็อธิบายง่ายๆครับว่า นี่คือบ้านของผี สร้างให้ผีอยู่ พวกเขาจะได้ไม่เล่ร่อน แหม เปิดเรื่องมาก็เข้าเรื่องไสยศาสตร์กันเลยนะครับ ในวันต่อมา โกโก้ได้พาทั้งคู่ไปเที่ยวตามที่ต่างๆ แต่ระหว่างทาง จูลี่ก็ลงไปขอถ่ายรูปกับศาลพระภูมิสวยๆ อีกแล้วครับ แต่จู่ๆก็มีคนบ้าที่ไหนไม่รู้ มาวิ่งไล่เธอ เหมือนเป็นลางบอกเหตุอะไรบางอย่าง คืนนั้น จิมก็ขอจูลี่แต่งงาน ทุกอย่างดูเหมือนจะแฮปปี้ดี แต่แล้วตัวละครหายนะก็ปรากฏตัวครับ โรเบิร์ตกับบิลลี่ ชายชาวอังกฤษสองคนที่เข้ามาตีซี้กับจิมและจูลี่ที่โรงแรม พวกเขาชวนกันออกไปดื่ม ออกไปปาร์ตี้กันตามสถานบันเทิง โรเบิร์ตเห็นว่าจูลี่สนใจเรื่องศาลพระภูมิเป็นพิเศษ เลยออกปากชวนว่าเดี๋ยวจะพาไปดูศาลที่เด็ดกว่านี้อีกเยอะ อยู่ที่นอกเมือง จิมที่ตอนนี้กำลังหึงหึงที่จูลี่ไปทำตัวสนิทสนมกับบิลลี่ ก็เลยออกท่าทางประชดประชัน ยอมไปกับทั้งสองด้วย ระหว่างทาง บิลลี่ที่ดูเหมือนจะเป็นคนดีที่สุดในกลุ่ม พยายามจะห้ามโรเบิร์ตและบอกว่า ไม่อยากทำแบบนี้แต่โรเบิร์ตไม่สนใจมันขับรถพาทุกคนไปที่ป่าเปลี่ยวแห่งหนึ่งที่นั่นมีศาลเก่าๆตั้งอยู่และในศาลนั้นก็มีรูปปั้นผู้หญิงเก่าๆสุดหลอนวางอยู่ด้วย และนี่คือจุดเริ่มต้นของความชิบหายครับท่านผู้ชมโรเบิร์ตเอ่ยปากหลอกจูลี่ว่าไม่เป็นไรหรอกนะมันก็แค่ขยะที่คนเอามาทิ้งลองจับดูสิถือว่าเป็นที่ระลึกก่อนหน้านี้พวกมันแอบเอาผ้าผูกผมของจูลี่ไปผูกไว้กับรูปปั้นนั้นแล้วจูลี่ที่โดนปั่นหัวก็เอื้อมมือไปจับรูปปั้นนั้นพอเธอจับปุ๊บโรเบิร์ตกับวิลลี่ก็วิ่งขึ้นรถแล้วขับหนีไปในทันทีทิ้งให้จิมกับจูลี่อยู่ที่กลางป่ากันสองคน จูลี่ที่ยังงงๆก็สังเกตเห็นว่ามีผ้าผูกผมของตัวเองมัดอยู่ที่รูปปั้นทันใดนั้นลมก็พัดกรรโชกอย่างรุนแรงและเมื่อเธอมองขึ้นไปบนหลังคาศาลเธอก็ได้เจอเข้ากับผู้หญิงเกาะอยู่บนนั้นพร้อมกับจ้องเขม็งมาที่เธอ วันที่หนึ่งคำสาปของวาตาเบะจิม วิ่งกลับมาหาจูลี่ก็พบว่าแฟนสาวของตนเองมีอาการเหม่อลอยพูดจาไม่รู้เรื่องเขาเลยรีบโทรหาโกโก้ให้มารับเมื่อโกโก้มาถึง เห็นสภาพจูลี่ก็รู้ทันทีว่าโดนผีเข้าเขารีบพาไปหาป้าที่หมู่บ้านพอป้าอ้าปากของจูลี่ดูเท่านั้นแหละครับก็เจอลูกตาของคนอยู่ในปากป้าถึงกับร้องลั่นว่าชิบหายแล้วโกโก้เลยได้เล่าตำนานของผีวาตาเบะให้กับจิมฟัง นานมาแล้วมีผู้หญิงญี่ปุ่นชื่อวาตาเบะมาแต่งงานกับคนไทยแต่ก็โดนผัวสวมเขา ไปมีอะไรกับคนชายเธอแค้นหนักมากเลยเผาบ้านฆ่าตัวตายพร้อมกับผัวและชู้แต่สองคนนั้นหนีรอดไปได้มีแต่เธอเท่านั้นที่ถูกไฟคลอกตายอย่างทรมานชาวบ้านเลยได้สร้างศาลให้เธออยู่เพื่อจะได้ไม่เฮี้ยนแต่ถ้าใครไปยุ่งกับศาลหรือของในศาลของเธอเธอก็จะตามล่าเอาชีวิตสรุปคือโรเบิร์ตกับบิลลี่มันหลอกจูลี่ให้ไปรับเอาคำสาปของวาตาเบะมาแทนแฟนของโรเบิร์ตคืนนั้นหลวงตา มาสวดไล่ผีให้จนถึงเช้าอาการของจูลี่ก็ดูเหมือนจะดีขึ้น ในวันที่สองมันยังไม่จบโกโก้ได้พาทั้งคู่กลับไปที่โรงแรมผีวาตาเบะมันยังไม่ไปไหนครับมันตามมาหลอกจูลี่ถึงในห้องน้ำโผล่มาในรูปถ่ายที่เธอเพิ่งถ่ายตัวเองไปตะกี้จิมเห็นอาการของแฟนไม่ดีขึ้นเลยพากลับไปส่งโรงพยาบาลแต่หมอก็บอกว่าร่างกายของเธอมันปกติดีทุกอย่างแต่ที่น่าแปลกคือหมอบอกว่าอาการแบบนี้เหมือนคนไข้อีกคนที่เพิ่งอาการดีขึ้นเมื่อเช้านี้เป็นผู้หญิงชาวอังกฤษเหมือนกันเดินทางมากับเพื่อนผู้ชายอีกสองคนตอนนี้น่าจะอยู่ที่สนามบินแล้วจิมได้ยินเท่านั้นแหละครับเขาก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นแก๊งของโรเบิร์ต เขารีบให้โกโก้ ไปส่งที่สนามบิน แล้วเข้าไปอาละวาดจนบิลลี่ที่รู้สึกผิดยื่นที่อยู่ของชายที่ชื่อเลโน่ให้กับจิมพร้อมกับบอกว่า เขาจะช่วยได้จิมจึงไปหาเลโน่ตามที่อยู่เลโน่บอกทางแก้ไว้ทางเดียวคือไปหาคนมารับคำสาปต่อไม่งั้นภายในสามวันวาตาเบะจะกินวิญญาณของจูลี่จิมที่จนตรอกเลยพยายามจะไปหลอกคู่รักฝรั่งคู่หนึ่งที่เจอในบาร์ให้ไปที่ศาลแต่สุดท้ายเขาก็ทำไม่ลงเพราะไม่อยากให้ใครต้องมาเจออาการแบบนี้อีกวันที่สามเส้นตายจิมบุกไปพาจูลี่หนีออกจากโรงพยาบาลแล้วเอาปืนขู่ให้โลเน่พาไปหาหมอผีที่เก่งที่สุดระหว่างทางจูลี่ที่สติแตกก็ถูกผีหลอกจนวิ่งเตลิดเข้าไปในป่าอีกรอบพอตามกลับมาได้โลเน่ก็บอกว่าจูลี่ใกล้จะตายเต็มทีแล้วเมื่อไปถึงกระท่อมของหมอผีกลางป่าหมอผีก็เริ่มทำพิธีแต่เขาบอกว่าของเซ่นไหว้มันไม่พอแกต้องตัดนิ้วของแกมาให้ข้าด้วยจิมลังเลใครจะอยากเสียนิ้วไปแต่ในขณะที่หมอผีกำลังทำพิธีผีวาตาเบะในร่างจูลี่ก็อาละวาดนักมันพูดว่ามึงมายุ่งกับบ้านกูแล้วพยายามกลับเข้าร่างของจูลี่ให้ได้ โกโก้ที่เห็นท่าไม่ดีเลยส่งมีดให้กับจิม จิมตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ตัดนิ้วของตัวเองจนขาด โกโก้รีบเอานิ้วไปให้หมอผีทำพิธีต่อ และในที่สุดคำสาปก็ถูกถอนออกไป อิวาตาเบะถูกไล่ออกไปได้สำเร็จ จูลี่กลับมาเป็นปกติ เรื่องราวก็จบลงที่จิมกับจูลี่ เตรียมตัวกลับประเทศ พร้อมมอบทิปก้อนโตให้กับโกโก้เพื่อเป็นของขอบคุณที่ช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม กับทริปเที่ยวไทยสุดสยองครั้งนี้ มันคือบทเรียนราคาแพง ที่ว่าเวลาไปเที่ยวต่างบ้านต่างเมือง อย่าไปแตะต้องหรือลบหลู่ของที่เขาบูชามั่วซั่ว โดยเฉพาะในประเทศไทย ถ้าชอบการสปอยถึงพริกถึงขิง ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องแบรโมฟี่กันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย